สวัสดีค่ะนี้แป้นเหยียบกันลื่นนะคะ ของแท้เลยนะคะ อันนี้ ลายอย่างที่เห็นนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้มี3แป้นนะคะ เกียร์ธรรมดา ตอนนี้มีอยู่3ชุดนะคะ สีนี้ ชุดละ 320 บาทฟรีส่งนะคะ 320 บาท เอาไปติดตั้งง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจโทร 093-514-4961 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นตาข่ายเหลืองดำนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้ เดี๋ยวจะทำคลิปเกียร์ออโต้สีนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ